ก็ ไม่ต้องไปเวนคืนใคร นอกจากเขาดีสลักอาจจะต้อง 6 เดือน ไม่เกิน จาก 6,000 เป็น 13,000 กรณีไม่ใช่ลัมปี้นะ รถชนตาย งูกัดมาพูดกันใครบ้างที่กู้เงินไปเลี้ยงวัวได้แล้วยกมือ โอ้หลายคนไม่เสียหน้าเวนในพัดเลย
นะครับท่าน รัฐมนตรีช่วยท่านพูดประจำว่าล้านละ100นะครับ
ไว้นะครับ แจ้งผู้ปกครองท้องที่คือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นสักขีพยานทำแบบรายงานเอาไว้นะครับเนี่ยผมก็ได้นำเสนอโครงการเข้าไปของงบประมาณจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุ้ง
ครบถ้วน เพราะอีกฝ่ายนู้นก็บอกว่าถ้ามาทางนี้ทางนู้นทำอ้อย เลี้ยง เขาเลี้ยงง่ายๆน้ำก็ไม่ได้มาก กินทุกอย่างใบมะละกอใบอะไรกินหมด
ต้องรอเลย โรงเรียนเกษตรของผู้ชายที่เราได้เห็นอยู่ ตอนนี้เขาเริ่มปลูก ว่านะครับกำลังขับที่เป็นสวน อ๋อ เกษตรจังหวัดครับทีมงานเกษตรจังหวัดบุรีบอกว่าท่านพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวรับพริกกลับไปด้วยนะครับ ครับผมต้องขอบพระคุณครับ
ที่เราฝากไว้ก็คือต้องมีลูกชาย ต้องมีลูกชาย มีท่านสมาชิกถามว่า ปีหนึ่งเขาได้ล้านกว่าบาท ปีหนึ่งได้ล้านกว่าบาท เพื่อไปดูที่เราไปตักบาตรเทโวกันนะตรง เขาดีสลัดเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูก จะยิงขึ้นไปแถวนั้นนะฮะ เราจะมี2ทางนะครับรวมแล้ว40 กิโล อาศัยน้ำที่บอกเนี่ยปีละ500 ล้านก็เท่ากับ2เขื่อน